สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา แนวทางจะเป็นของเลขมีที่มาที่เข้าไปตรงๆตัวเน้นตัวเจาะ2งวดติดๆนะคะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับ จับตามองเด้อค่ะเด้อยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มานะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC คนดีมีน้ำใจที่โอนตังมาให้ เลขมีที่มา2ท่านเนาะค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง อันเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อ ถ้าใครอยากมีน้ำใจแบ่งปันให้เลขมีที่มาก็สามารถ เก็บเบอร์ลงเครื่องแล้วก็แอดไลน์มา หรือจะโทรมาก็ได้เนาะค่ะเนาะมาหามาดามก็ได้เนาะหรือจะโอนมาตรงเลยก็ได้เนาะค่ะ กสิกรไทย 0483265743 เด้อค่ะเด้ออ่ะไปดูตัวเลขแนวทางด้วยกันค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของเลขมีที่มา เป็นจังไดพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปเต็มๆเลยเนาะเข้าไปเต็มๆมีไผได้ไผตามปังบ่ค่ะ ดีใจกับคนที่ได้เนาะค่ะเนาะ ดีใจกับคนที่ได้ ถ้าใครยังไม่ได้ ห้ามกระพริบตาพ่อแม่พี่น้องบาทนี่ เอาของเพื่อนเข้าไปเต็มๆเด้อค่ะเด้อ แม่นสุดๆ แม่นสุดๆ เข้าตัวเน้นตัวเจาะแบบไม่ต้องกลับ ถ้าใครเป็นแฟนคลับเลขมีที่มา ดีใจด้วย2งวดติดนะคะ2งวดติดนะ29ตรงๆตัวเน้นตัวเจาะตำแหน่งเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องตำแหน่งเดิมเด้อค่ะ ตำแหน่งเดิมไม่ต้องกลับ ถ้าใครเป็นแฟนคลับดีใจนำดีใจนำ แล้วก็ดีใจสำหรับ FC ที่โอนตังมาให้เลขมีที่มา500บาทให้มาดาม500บาท กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะเด้อขอให้โชคๆหมานๆอีกเด้อค่ะ ขอให้โชคๆหมานๆอีกเด้อคือสิถ้าเขามาเบิ่งคลิปนี้ก็สิรู้อยู่ดอกเนาะว่าเป็นไผผู้โอนมาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ FC อีกบางท่านบางคนเนาะเพิ่นก็บางท่านเพิ่นก็บ่อยากให้ออกชื่อพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ FC อีกท่านหนึ่งเนาะเพราะว่าซื้อไปซ้ำกันบัด สิเป็นมีปัญหากับเพิ่นอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เพิ่นโอนมาให้200บาทให้มาดาม100บาทให้เลขมีที่มา100บาทว่าซั่นคนแถวบ้านนะดีโอ้แถวบ้านมาดามนี่ล่ะคันแม่นเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นได้นำเลขมีที่มาว่าซั่นขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับคนดีมีน้ำใจเนาะค่ะ สำหรับคนดีที่มีน้ำใจแบ่งปันมาให้เลขมีที่มาแล้วก็ให้มาดามเนาะเพิ่นว่าค่าแนวทางเด้อว่าซั่นแล้วก็ค่าสมุดปากกาเนาะว่าซั่นขอบบุญขอบคุณหลายๆ มาดามก็สิเอาไปทำบุญกฐินนำกันล่ะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า ก็ส่วนหนึ่งเนาะค่ะเนาะที่แบ่งไปทำบุญกฐิน วันนี้ก็จะเป็นบุญกฐินหมู่บ้านของมาดามเด้อค่ะจะมีหมอลำซิ่งแล้วก็ จะมี หมอลำซิ่งแล้วก็จะแห่กฐินกันเนาะค่ะเนาะอ่ะรอติดตามชมไปน้ำกัน เมื่อนี้มาดามอาจจะได้ลงคลิปหลังบุญกฐินเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็สิเปิดเครื่องเนาะตอนนี้ 4:30เนาะ ตี 3ตี 4เนาะค่ะตี 4เดี๋ยวมาดามกำลังอัดโหลดคลิปอยู่เนาะ เพื่อจะทันเนาะค่ะถ้าลงกันก่อนใดก็จะดีคือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าจักหน่อยเพิ่นเปิดเครื่องเพราะว่าอยู่ใกล้ๆมาดามอยู่ใกล้ศาลา กลางบ้านเนาะค่ะศาลาหมู่8นะคะวันนี้หมู่8ค่ายสว่างหมู่8จะเป็นบุญกฐินเนาะค่ะเอาเราเรื่องบุญน้ำพ่อแม่พี่น้องเอาบุญไปน้ำกันเพื่อโชคเพื่อหมาน ดีใจกับคนที่ได้เนาะค่ะเนาะ คุณนิดนี่เพิ่นได้กับเลขมีที่มา2ครั้งเลยเนาะค่ะเนาะคุณนิดที่โอนตังมาให้ 1,000 บาทนะคะ ที่โอนตังมาให้ 1,000 บาทแบ่งให้เลขมีที่มาเนาะผู้ใดรักเดียวใจเดียวขอให้หมานขอให้ปังอีกเนาะค่ะเนาะ ขอให้หมานขอให้ปังอีกเด้อค่ะเด้อ โศกๆหมานๆเรามาติดตามชมว่าเลขมีที่มาจะให้ตัวไหน จะเข้าจะปังอีกไหมแล้วของใครเข้ามั่งเนาะค่ะเนาะ ของผู้ใดเข้าเนี่ยเอาก่อนจะไปดูตัวเลขแนวทางเรามาดูประวัติของเลขมีที่มาก่อนนะคะ ว่าเลขมีที่มาให้ตัวไหนแล้วเป็นยังไงประวัติของเขาเนาะค่ะเนาะ สำหรับ FC เก่าอาจจะรู้กันอยู่ว่าประวัติเป็นยังไงเนาะค่ะแต่สำหรับ FC ใหม่ นี่จะเป็นประวัติของเลขมีที่มาเนาะค่ะเนาะ จะเป็นประวัติเลขมีที่มาเป็นจังไดพ่อแม่พี่น้องหนาแน่นเด้อ หนาแน่นอยู่เด้อเนาะค่ะเนาะแต่ละเดือนแต่ละอาทิตย์นะคะ แต่ละอาทิตย์หนาแน่นพ่อแม่พี่น้อง เข้าแทบจะทุกอาทิตย์เนาะถือว่าใช้ได้เนาะค่ะ นี่อาทิตย์เดียวที่ว่างเปล่าแต่ตัวรูดยังมาอยู่เนาะค่ะเข้าไปเข้าไปเริ่มเข้าคักเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องนะ เดือน8นะคะเข้าทุกอาทิตย์ค่ะอาทิตย์ละ2ครั้งก็มี แล้วก็มาเดือน9เข้าอาทิตย์ละ2ครั้งก็มี อาทิตย์ละ2ครั้งก็มีค่ะบนล่างก็มีนะคะ แตกบนล่างก็มีแล้วเนี่ยเริ่ม สัปดาห์ใหม่เดือนใหม่ เข้าไปแล้วสองงวดติดเนาะค่ะเนาะเอามาดามลืมเขียนให้เพิ่นตัวนี้พ่อแม่พี่น้อง ของเพิ่นที่เข้าเนาะค่ะเนาะ ของเพิ่นเข้าไป6 9เนาะ โอ้ยเบาคักเนาะ62 <laughs> ให้6กับ8จับคู่62 เข้าไป2งวดติดว่าจะ แล้วงวดต่อไปนี้คือวันศุกร์นี้จะเป็นยังไงเนาะค่ะจะเข้าอีกไหมเนาะรอติดตามชมไปพร้อมๆกันอ่ะเราไปดูตัวเลขแนวทางของงวดวันที่25ที่จะถึงว่าเขาให้ตัวไหน ให้แบบไหนให้ยังไงเตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง เตรียมตัวแคปหน้าจอเพราะว่าของเลขมีที่มา2งวดติดๆแล้วค่ะ2งวดติดค่ะ นี่จะเป็นของเลขมีที่มาที่ให้มา วิ่งบนล่างรูดลาวพัฒนาในงวดวันที่25วันศุกร์ ที่จะถึงนะคะวันนี้เป็นวันพฤหัสเนาะ ลงให้ก่อน1วัน เลขมีที่มาให้มารูด2กับ4 2ตัว6หาง28 29 20 48 49 40เบิ้ลก็จะเป็น22 44 3ตัว4หาง แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาตัวเน้นตัวเจาะเอา3ตัว4หางก็จะมีพ่อแม่พี่น้องเขียนก่อนนะคะเนาะ3ตัว4หางก็จะมี2 4 8 2 4 9 2 4 0 2 2 4เด้อค่ะ เอาตัวเน้นตัวเจาะ28 20 48 40 3ตัว2หางก็จะมีเน้นนะคะตัวเน้นนะคะ248 240เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาเนาะค่ะยังไงก็กราบขอบคุณ เลขมีที่มาเด้อ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องแล้วกราบขอบพระคุณหลายๆ แล้วก็ของเซียนหนุ่มนะคะของเซียนหนุ่มเข้าไปตรงๆเด้อค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเหมือนกัน262นะคะ62ตรงๆแบบไม่ต้องกลับ ถ้าใครเป็นแฟนคลับเลขนี้ ของเซียนหนุ่มรอติดตามชมเด้อค่ะเด้อกลับมาแล้วนะเซียนหนุ่มกลับมาแล้วนะ กลับมาแล้วนะคะ แล้วก็ของอยอดบุรีรัมย์เข้าไปแต่ตัวรูด3นะคะมาทั้งบนและล่างเนาะ มาทั้งบนและล่างเด้อค่ะของอยอดบุรีรัมย์ แล้วก็ของปู่โคราชเนาะค่ะเนาะ ของปู่โคราชเข้าไปที่2เข้าแต่ตัวรูดจับคู่ให้เกินไปเนาะค่ะเนาะ อ่ะ ชอบของใครคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวตามให้เนาะค่ะเดี๋ยวตามให้เด้อค่ะเด้อ แล้วเราก็มาแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งของเลขมีที่มา จะได้เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะพรุ่งนี้ลาวพัฒนาก็จะออก ลาวพัฒนาก็จะออกแล้วนะคะพรุ่งนี้ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มาที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ